สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้ผมจะมาทำเป็น อี พี สองภาคสองนะครับทุกคนเพราะว่าอ่าหลายคอมเมนต์นะครับ บอกว่าผมทำคลิปนั้นดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับอ่าสำหรับเราแบตเตอรี่ รถสตาร์ทไม่ติดแบตเตอรี่เหลือน้อยอยู่ที่เปลี่ยวหรือกลางป่านะครับ ทุกคนให้ใช้วิธีนี้ลองดูนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลองดูเป็นแนวทางฉุกเฉินเฉยๆนะทุกคนไม่ใช่ว่าจะเอามาจี้ประจำจี้ประจำสตาร์ทเล่นทุกวันมันไม่ใช่นะครับ เหมือนกับเราแบบ อยู่ อ่ากลางป่ารถเสียอย่างเงี้ย หาคนช่วยไม่ได้นะครับ ถ้าใครจะนอน อยู่นั่นผมก็ไม่ว่านะครับ นอนตายอยู่นั่นแหละก็ก็ไม่ได้ว่าครับกลัวรถพังนะครับ ก็แล้วแต่คุณนะครับ ถ้าคุณอยากกลับบ้านมาหาลูกหาเมีย อยากมานอนกอดลูกเมียก็ใช้วิธีผมนะครับ มันจะติดไม่ติดอีกเรื่องนึงนะครับ ผมก็เอาไว้เป็นแนวทางแก้ไขฉุกเฉินเฉยๆนะครับ เอ่อเพราะว่าคนเรามันจะตายขึ้นมามันก็ต้องใช้ทุกวิธีนะครับ ทุกคน เอาละสำหรับคนที่อยากจะกลับบ้านไปนอนกอดลูกเมียครับสำหรับใครที่ไม่อยากกลับบ้าน ถ้ารถเสียกลางป่ากลางทางก็ปล่อยมันนอนตายอยู่นั่นนะครับสำหรับคอมเมนต์ไอ้พวกที่แบบด่าผมนู่นนี่นั่นนะครับ ช่างมันนะครับเอาละ ขั้นตอนแรกก็คือ เปิดกล่องฟิวส์ ออกมาทุกคนเนี่ยเปิดกล่องฟิวส์ออกมานะครับ ให้หาสาย สีเหลืองดำนะครับ นี่เหลืองดำก็คือสายนี้นะครับ ทุกคนนี่เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนี่ นี่เห็นไหมมันจะมีเหลืองกับดำอยู่นะครับ ให้ดึงออกมานะทุกคน นี่ ดึงออกมา แบตเตอรี่นี่มันเต็มนะทุกคน อันนี้มันเป็นการสาธิตเฉยๆแบตนี่มันเต็มสำหรับไอ้คนที่บอกว่าให้ทำแบตเหลือน้อยให้ดูให้ดูหน่อยกูไม่มีนะครับ ไอ้นั่นมึงไปทำก็เรื่องของมึงนะครับ อันนี้กูทำให้ดูนะครับ แบตกูเต็มนะครับ เออ นี่ เห็นไหมทุกคนมันจะมีขั้ว เล็กๆตรงนี้นะครับ มันจะมีพลาสติกอยู่นะครับ แล้วก็จี้ใส่ตรงหัวน็อตนี้ก็ได้นะทุกคนเนี่ยพยายามจี้ให้มันโดนนะครับ แล้วมันก็จะติดนะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวนะอันนี้หัวน็อตไม่ได้
รถจะสตาร์ทเองไงเหรอ
ใช่ เดี๋ยวนะ
ถ้าไม่เปิด
โอเค ผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะทุกคน อ่ะ มานี่ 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 ที่มันไม่ติดเมื่อกี้นะครับ ผมลืมเปิดสวิตช์ on นะครับ เปิดสวิตช์ on ไว้อย่างนี้นะทุกคนเนี่ย เปิดสวิตช์ on ไว้เฉยๆนะครับ โอเค เปิด on ไว้ แล้วก็ไปทำใหม่ จับขั้วตัวนี้นะทุกคน ให้ใช้เหลี่ยมนี้ก็ได้หรือเหลี่ยมนี้ก็ได้นะครับ ให้มันโดน เห็นไหม ให้มันโดน นี่โอเค ติดแบบนี้ ให้ไฟมันไม่จ่ายไปที่อื่น ให้มันจ่ายลงแต่ ไอ้ตัวไดสตาร์ทของเรา แล้วเราก็ขี่กลับบ้าน ส่วนท้ายเนี่ยก็เสียไว้เหมือนเดิม
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
นี่ อันนี้ก็ปิดไว้ นี่โอเคเรียบร้อย เอาละครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กิจด้วยนะครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ